สวัสดีครับผมโอสุมิตรบุญชัยนะครับ เรื่องราวต่อนี้จะเป็นเรื่องราวของธุรกิจบริษัทอินดีมกรุ๊ปนะครับก่อนอื่นต้องขอแนะนำแบบนี้ครับว่าจริงๆการทำธุรกิจประเภทนี้นะครับก็คือบริษัทอินดีมกรุ๊ปเองก็มีสินค้าหลักของตัวเองนะครับซึ่งการมีสินค้าของตัวเองเนี่ยก็จะมีการจำหน่ายปัจจุบันก็มีการจำหน่ายการตลาดแบบ2แบบด้วยกันแบบที่1ก็แบบซิงเกิลแบบซิงเกิลก็เหมือนตามข้างบนที่ท่านเห็นครับก็ผลิตสินค้าออกมาเสร็จปั๊บกักกำไรไว้ส่วนหนึ่งครับหลังจากนั้นก็จะมีให้กำไรกับพ่อค้าคนกลางให้กำไรกับค่าโฆษณาต่างๆแล้วสินค้าเหล่านั้นก็จะไปถึงสมาชิกอันนี้เป็นแค่การยกตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นการตลาดที่อินดีมทำณปัจจุบันเราได้ทำการตัดพ่อค้าคนกลางออกและค่าโฆษณาออกครับดังนั้นเนี่ยเราเลยเรียกว่าขายตรงขายตรงก็คือบริษัทเองก็มีกำไรอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาสินค้านี้ขายไปสู่ผู้บริโภคหรือเรียกว่าสมาชิกนั่นเองครับดังนั้นเวลาขายตรงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมีกำไรที่เหลืออยู่ 60% กำไร 60% นี่เองครับที่บริษัทเองก็เอามาให้กับสมาชิกหรือผู้บริโภคนั่นเองเพื่อสร้างรายได้ได้กับบริษัทครับโดยการขยายเครือข่ายบริโภคนั่นเองครับเราเลยเรียกว่าธุรกิจขายตรงครับ และสำหรับใครก็ตามที่สนใจเรื่องราวการทำธุรกิจร่วมกับอินดีมกรุ๊ปนะครับอันดับแรกเลยท่านจะต้องมีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก่อนและปกติเราจะมีค่าสมัครอยู่ที่350 บาทครับ1ปีครบเมื่อไหร่ต่ออายุ300 บาททุกการเข้ามาและการต่ออายุเนี่ยก็จะได้ประกันอุบัติเหตุแถมให้ 100,000 บาทจากบริษัท JP ประกันภัยจำกัดกรณีเสียชีวิตครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้ค่าสมัคร350 บาทแรกเข้ายังเป็นโปรโมชั่นฟรีอยู่เลยก็คือยังไม่ต้องจ่ายนะครับดังนั้นวันนี้ใครก็ตามที่สนใจเข้ามาร่วมกับเราก็เพียงแค่เปิดไซต์ประเภทธุรกิจนั่นเองครับการเปิดไซต์ก็คือการเข้ามาเลือกซื้อสินค้านั่นเองซึ่งปัจจุบันเราก็มีไซส์สินค้าตามนี้เลยครับไซส์แรกคือไซส์ S ครับราคา 2,700 ไซส์ต่อมาก็คือไซส์ SP ราคา 3,350 ไซส์ต่อมาก็คือไซส์ N ครับ 8,790 และก็ไซส์ L ก็คือราคา 22,750 บาทไซส์ LP ราคา 26,900 บาทครับและก็ไซส์ LPF ราคา 33,900 บาทไซส์ big ใหญ่สุดเลยณปัจจุบันก็คือราคา 39,000 ก็คือไซส์ LP นั่นเองครับแต่ละไซส์ก็จะมีจำนวนสินค้าตามราคานะครับดังนั้นเอาง่ายๆเลยว่าวันนี้เข้ามาทำธุรกิจกับเราเนี่ยก็มีการลงทุนในการซื้อสินค้าตั้งแต่ราคาน้อยที่สุดจนถึงเยอะที่สุดซึ่งราคาที่เยอะที่สุดก็จะมีสิทธิประโยชน์มากกว่านั่นเองครับมาดูกันครับว่าผลประโยชน์ประเภทธุรกิจต่างๆที่ท่านเลือกเข้ามาเนี่ยจะได้ผลประโยชน์อะไรบ้างไซส์ S นะครับสมมติวันนี้ท่านเองเข้ามาเลือกไซส์ S เนี่ยท่านจะรับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 5,200 บาทต่อวันนะครับและถ้าเกิดท่านเลือกไซส์ SP ท่านจะสามารถรับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 5,200 บาทต่อวันเช่นกัน แต่ใครก็ตามที่แนะนำไซส์นี้มาเนี่ยผู้แนะนำจะได้รับค่าแนะนำ300 บาทครับไซส์ M รับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 12,000 บาท ไซส์ L รับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 40,000 บาท ไซส์ LP รับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 40,000 บาทเช่นกัน และใครก็ตามแนะนำไซส์นี้มาเนี่ยผู้แนะนำจะได้รับค่าแนะนำ 3,000 บาทครับ ไซส์ LPF ราคา 33,900 บาท รับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 40,000 บาท ใครก็ตามแนะนำไซส์นี้มาผู้แนะนำได้ 4,000 บาท และใครก็ตามที่เปิดไซส์นี้จะได้สิทธิพิเศษอื่นๆอีกครับ ไซส์ LPF ราคา 39,000 รับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 40,000 บาท ใครก็ตามแนะนำไซส์นี้มาจะได้รับค่าแนะนำ 4,000 บาท และใครก็ตามที่เปิดไซส์นี้ก็จะได้รับสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายครับ กรณีใครก็ตามเปิดไซส์แล้วเนี่ยปัจจุบันยังเปิดไซส์ตรงนี้ได้แต่ที่กากบาทคือไซส์ราคา 33,900 บาทก็คือ LPF นี้เนี่ยเราเปิดเฉพาะถึงวันที่ 30 เมษายน คือสิ้นเดือนนี้นะครับนั่นแปลว่าไซส์นี้จะถอดออกจากระบบไปถ้าเกิดใครสนใจต้องรีบสมัครภายในเดือนนี้นะครับทีนี้ก็จะมีไซส์ S M L ที่กากบาทออกไปนั่นแปลว่าในอนาคตก็จะถอดถอนออกจากระบบไปแต่คำว่าอนาคตนี้อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าเดือนหน้าหรืออีก 2-3 เดือนอันนี้ยังไม่มีกำหนดชัดเจนดังนั้นณปัจจุบันท่านยังสามารถสมัครตามเลือกไซส์ได้ตามตรงนี้ได้ทุกไซส์เลยแต่ถ้าเกิดอนาคตไซส์ S M L ถูกถอดถอนออกจากระบบไป มันจะมีผลอะไรกับท่านไหมกรณีที่ท่านเองยังเลือกไซส์ L อยู่นะครับ กรณีถ้าเกิดมันมีท่านอยู่ในไซส์ L และวันหนึ่งถอดถอนออกจากระบบไปตัวท่านเองอาจจะมีผลกระทบนิดนึงครับเนื่องจากถ้ากรณีท่านเป็น L แล้วท่านไปแนะนำ LP มาท่านจะไม่สามารถรับค่าแนะนำได้นะครับดังนั้นกรณีท่านอยากได้รับค่าแนะนำท่านจะต้องอัพไซส์ก็คือซื้อสินค้าอีกชุดหนึ่งเรียกว่าสินค้าอัปเกรดตัวเองเป็น LP ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคาไซส์ L อยู่ที่ 22,750 บาทแล้วถ้าเกิดเอาไปรวมสินค้าอัปเกรดเนี่ยปัจจุบันเป็นสินค้าโปรโมชั่นราคา 5,000 แต่อนาคตอาจจะเป็น 6,000 หรือ 7,000 เนี่ยรวมๆแล้วถ้าเกิดเป็นสินค้าไซส์ L บวกราคาอัพไซส์เนี่ยราคาเก็บ 30,000 บาทดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดท่านสนใจธุรกิจบริษัทดีกรุ๊ปจริงๆอ่ะท่านต้องคิดให้ดีว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ยสนใจ L ผมแนะนำให้เป็น LP มาดีกว่าหรือจะเป็น LPF เลยยิ่งดีครับเพราะว่าเป็นการซื้อสินค้าเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็ถูกกว่าซึ่งราคาเนี่ยณปัจจุบันอยู่ที่ 26,900 เองครับ กรณีที่เราเลือก LPF ชื่อจริงชื่อ L Premium Future นะครับซึ่งเป็นไซส์ใหม่เลยนะครับอันดับแรกคือราคา 3,900 บาทเนี่ยเราเปิดถึงแค่ 30 เมษายนปี 64 เท่านั้นนะครับนั่นแปลว่าถ้าเกิดสิ้นเดือนเมษายนนี้ไปก็จะไม่มีไซส์นี้จำหน่ายอยู่ในระบบแล้วนะครับไซส์นี้จะมีคะแนนอยู่ที่ 5,000 PV มีแค่แนะนำ 4,000 บาทใครเป็นผู้แนะนำคนนั้นได้ไปนะครับและใครก็ตามที่เปิดไซส์นี้รับ point 300 point เอาไว้ซื้อหุ้นต่างประเทศครับรับหุ้นของบริษัท อินดีมโฮลดิ้ง 200 หุ้นซึ่งเป็นบริษัทใหม่ที่พี่ก้องและผู้บริหารเราเปิดขึ้นมาใหม่ครับและโปรการแจกหุ้นนี้มีจำนวนจำกัด ไซส์ใหญ่สุดของเราราคา 39,000 นะครับไซส์นี้เปิดตลอดเลยนะครับมีคะแนนอยู่ที่ 5,000 PV ใครก็ตามแนะนำไซส์นี้มาได้รับค่าแนะนำ 4,000 บาทใครก็ตามเปิดไซส์นี้ได้รับ point 3,000 point เอาไว้ซื้อหุ้นต่างประเทศครับและใครก็ตามที่เปิดไซส์นี้ได้รับหุ้นฟรีๆของบริษัทอินดีมโฮลดิ้ง100 หุ้นและหุ้นอย่างที่บอกครับมีจำนวนจำกัดนะครับบริษัทอินดีมโฮลดิ้งนะครับซึ่งเป็นบริษัทใหม่ที่พี่ก้องและผู้บริหารเราไปเปิดใหม่เนี่ยเป็นบริษัทที่ไปร่วมลงทุนกับธุรกิจที่จะเติบโตในอนาคตนั่นเองเอาง่ายๆหมายว่าบริษัทที่เปิดแล้วจะมีผลกำไรแน่นอนครับก็จะมี1ก็บริษัทอินดีมกรุ๊ปนั่นเองครับเราเอาบริษัทอินดีมโฮลดิ้งไปลงทุนร่วมกับอินดีมกับบริษัทอินดีมกรุ๊ปครับแล้วก็ไปลงทุนร่วมกับบริษัทคริปโตสกุลเงินดิจิตอลไปลงทุนธุรกิจการแพทย์สมัยใหม่ลงทุนธุรกิจผู้สูงอายุลงทุนธุรกิจกัญชงและกัญชาครับถ้าพี่ๆน้องๆหลายคนสงสัยเอ๊ะตกลงไปลงทุนร่วมทุนกับธุรกิจอะไรเนี่ยสามารถลองไปดูในรายการก้องสตอรี่ได้เลยนะครับน่าจะเกิดความชัดเจนมากขึ้นดังนั้นแปลว่าใครก็ตามที่เปิดไซส์ LPF มาก็จะได้รับหุ้นฟรีๆเลยกรณีที่บริษัทเหล่านี้เนี่ยมีผลกำไรก็จะมีเงินปันผลให้หรือไม่ท่านอาจจะขายหุ้นแต่ต้องเรียนให้ทราบว่าณปัจจุบันนี้บริษัทนี้กำลังอยู่ในช่วงการเปิดอยู่นะครับตัวหุ้นเป็นตัวแถมให้นะครับนี่ก็เป็นของแถมให้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องราวของธุรกิจบริษัทอินดีมกรุ๊ปกันต่อดีกว่าไม่ว่าท่านจะเปิดไซส์ S มา M L หรือว่าสูงสุด LPF มาก็ยังสามารถสร้างรายได้กับธุรกิจบริษัทอินดีมกรุ๊ปตามแผนการตลาดนี้เลยครับตอนนั้นกรณีที่ท่านเปิดเป็นไซส์ S ท่านก็สามารถ up size ได้เหมือนกันนะครับมาดูผลประโยชน์ประเภทธุรกิจต่างๆหรือเรียกว่ารายได้ในช่องทางต่างๆกันดีกว่าครับรายได้ข้อที่1เรียกว่าเป็นรายได้ bonus cycle บวกค่าแนะนำรายได้ข้อนี้เราคำนวณเป็นรายวันทุกๆวันนะครับและก็จะมีการเก็บไว้ในระบบในรายได้และ7วันก็จะโอนเข้าบัญชีทุกวันศุกร์ตามรอบบัญชีครับแผนรายได้ข้อที่1เราใช้แผนการตลาดที่เรียกว่า binary สร้างสายงานเพียงแค่2สายงานเองนะครับซ้ายกับขวาแต่ท่านสามารถแนะนำคนมาได้กี่คนก็ได้ตามความสามารถของท่านเลยนะครับมาดูกันครับสมมุติว่าวันนี้ท่านเองเปิดไซส์แรกเลยท่านอาจจะเลือกไซส์ LPF เลยครับเนื่องจากได้ของแถมได้สิทธิประโยชน์มากมายหลายอย่างด้วยกันเอาง่ายเป็นไซส์สูงสุดเลยนะครับถ้าวันนี้ท่านเปิด LPF มาแล้วท่านเองก็ศึกษาข้อมูลของบริษัทอินดีมกรุ๊ปได้เต็มที่หลังจากนั้นท่านอาจจะไปแนะนำเพื่อนของมาครับและเพื่อนของท่านก็ สนใจที่จะเปิด site LP site LP จะมีคะแนนอยู่ที่ 5,000 PV ก็จะวิ่งขึ้นหาด้านซ้ายท่านเลยครับแล้วท่านเองก็อาจจะไปแนะนำด้านขวามาเป็น site S site S ก็อาจจะเป็น 500 คะแนนใช่ไหมถ้าเกิดว่าคืนนี้วันนี้จบลงแค่นี้จริงๆเที่ยงคืนนี้ระบบจะเกิดการคำนวณโดยการนำคะแนนที่ balance กันมาคำนวณเป็นรายได้ cycle ครับตรงนี้เราจะมองเห็นว่าด้านขวามี 500 ด้านซ้ายมี 5,000 คะแนนที่เกิดการ balance หรือเท่ากันอยู่ที่ 500 คะแนนดังนั้น 500 คะแนนตรงนี้บริษัทก็จะนำไปคูณ 80% เท่ากับรายได้ cycle 4,000 บาทแต่ในรายงานตรงนี้จะเท่ากับ 3,400 เพราะอะไรครับเพราะว่าเราได้แนะนำเพื่อนของเราที่เป็น LP การแนะนำ LP ตรงนี้มีค่าแนะนำอยู่ที่ 3,000 บาทรวมแล้วรายได้วันนี้เท่ากับ 3,400 รายได้ก็จะถูกเก็บไว้ในระบบแล้วก็จะโอนเข้าในวันศุกร์ตามรอบบัญชีนั่นเองครับส่วนคะแนนคงเหลือเมื่อกี้ด้านซ้ายมี 5,000 balance กันที่ 500 ก็ยังเหลืออยู่ 4,500 อันนี้ก็ยังเก็บไว้ให้เพื่อให้ท่านได้บริหารด้านขวาต่อไปนะครับหลังจากวันที่ 1 ผ่านไปวันที่ 2 การทวีคูณรายได้จะเกิดขึ้นทันทีครับหลังจากนั้นเพื่อนของเราที่เป็น LP ด้านซ้ายเนี่ยเขาอาจจะไปแนะนำเพื่อนของเขามาอีก 2 คนครับเป็นแบบนี้เลยคะแนนของเพื่อนเราเนี่ยได้ฝั่งละซ้ายฝั่งซ้าย 5,000 ฝั่งขวา 5,000 แต่คะแนนทั้งหมดจะวิ่งขึ้นหาเรา 10,000 คะแนนตอนนี้เรามีคะแนนเก่าอยู่ที่ 4,500 PV มีคะแนนใหม่เกิดขึ้น 10,000 PV ดังนั้นเนี่ยก็จะเก็บไว้แต่ว่ายังไม่ครบวันใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ย site S ที่อยู่ด้านขวาเราเนี่ยก็ไปแนะนำแบบนี้บ้างครับกลายเป็นว่าช่วงบ่ายๆเราอาจจะมีคะแนนขึ้นมา 10,000 PV เหมือนกันซึ่งคะแนนทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่มาจากการสร้างของเราเลยและเราเองก็ไม่รู้จักนี่เขาเรียกว่าผลประโยชน์ของการสร้างเครือข่ายนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคะแนนมันออกมาตามนี้ในวันที่ 2 สมมุตินะครับก็จะมีการคำนวณรายได้ออกมาตามนี้เลยครับคะแนนการ balance ของเราในเที่ยงคืนก็คืออยู่ที่ขวามี 10,000 ซ้ายมี 14,500 PV แปลว่า balance กันที่ 10,000 PV ก็จะเอา 10,000 มาคูณ 80% เราก็จะมีรายได้ cycle เท่ากับ 8,000 บาทครับเพื่อนของเราด้านซ้ายเนี่ยมีรายได้จาก cycle คือ 5,000 คูณ 80% เนี่ยเท่ากับ 4,000 บาทแนะนำ LP มามีค่าแนะนำ 3,000 แนะนำ LPF มีค่าแนะนำ 4,000 รวมแล้วทั้งหมดรวมกันรายได้วันนี้วันเดียว 11,000 บาทอันนี้คือรายได้ของเพื่อนเราเพื่อนเราด้านขวาที่เป็น site S มีรายได้ cycle 4,000 มีรายได้จากการแนะนำ LPF มาอีก 4,000 เป็น 8,000 แต่กรณีที่ใครก็ตามเปิด site S นะครับบริษัทจะจ่ายสูงสุดไม่เกิน 5,200 กรณีที่มีรายได้ 8,000 แบบนี้ถูกตัดไปแล้วเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็จะไม่มีการทุนคืนให้นะครับก็คือตัดแล้วตัดเลยกรณีแบบนี้ต้องเร่งต้องรีบอัปเกรดเลยครับเพราะอย่างนั้นรายได้จะหายไป ดังนั้นรายได้ข้อที่ 1 เรียกว่ารายได้แบบ binary นะครับซึ่งอัตราการเติบโตจริงๆก็รับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 40,000 บาทต่อ1รหัสบางคนอาจจะมีความสามารถอาจจะเปิดหลายรหัสอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะตอนนั้นท่านอาจจะมองว่าถ้าเกิดด้านซ้ายเรามีจำนวนคนเป็นร้อยด้านขวาเป็นร้อยเนี่ยอันนี้รายได้มหาศาลจริงครับรายได้ข้อนี้ก็จ่ายเป็นรายวันนั่นเองครับมาดูรายได้ข้อที่2กันครับรายได้ข้อที่2เรียกว่าโบนัส All Sales Sponsor นะครับรายได้ข้อนี้ก็จะเอายอดขายแต่ละเดือนมาคูณนะครับซึ่งอันดับแรกก็คือสมมุติเดือนนี้เดือนเมษายนใช่ไหมครับก็เอารายได้ก็คือยอดขายตั้งแต่วันที่1จนถึง30เมษายนเนี่ยมาคำนวณแล้วคูณด้วย 2% ครับ 2% นี้ผู้ที่จะได้รับรายได้ตรงนี้ก็คือจะต้องเป็นไซส์ S ไซส์ SP ไซส์ M ครับจากนั้นผู้ที่เป็นไซส์นี้จะต้องแนะนำคนใหม่อย่างน้อย4คนภายในเดือนก็คือนับแนะนำมาตั้งแต่วันที่1เมษายนจนถึง30เมษายนครับก็จะสามารถรับรายได้ 2% แบบนี้ครับเดือนหน้าถ้าเกิดอยากได้แบบนี้อีกก็ต้องแนะนำมา4คนและไว้ด้านซ้าย2คนขวา2คนแบบนี้ทุกเดือนเลยถ้าเกิดอยากได้ทุกเดือนนะก็จะได้ 2% ส่วนใครก็ตามที่เป็นไซส์ L LP LPF แนะนำเพียงแค่2คนเอาไว้ด้านซ้าย1คนด้านขวา1คนแบบนี้ได้รับ 5% เลยครับนี่ก็คือรายได้ All Sale ซึ่งคำนวณเป็นรายเดือนและรายได้ก็จะโอนเข้าวันศุกร์ที่2ของเดือนถัดไปนะครับอันนี้เป็นรายได้ข้อที่2ไปดูรายได้ข้อที่3กันรายได้ข้อที่3เรียกว่าโบนัสซื้อซ้ำ20ชั้นครับรายได้ข้อนี้เปรียบเสมือนการรักษายอดของสมาชิกนั่นเองครับกรณีท่านเข้ามาใหม่ๆเลยสมมติว่าท่านสมัครเดือนเมษายนท่านไม่ต้องรักษายอดตอนนี้ก็ได้นะครับเดือนที่1ยังไม่ต้องรักษายอดเดือนที่2ก็คือเดือนพฤษภาคมก็ยังไม่ต้องรักษายอดก็ได้นะครับดังนั้นท่านสมัครเดือนเมษายนไปเริ่มรักษายอดจริงๆเดือนมิถุนายนเลยนะครับกรณีเมื่อถึงสิทธิ์ในการรักษายอดไม่ว่าท่านจะเป็นไซส์อะไรก็ตามตั้งแต่ S จนถึง LPF บริษัทไม่บังคับนะครับในการรักษายอดและก็ไม่ว่าท่านจะอยู่ตำแหน่งสูงขนาดไหนก็ไม่บังคับเช่นกันแต่การรักษายอดขั้นต่ำของเราอยู่ที่200 PV ราคาการซื้อสินค้า200 PV ขั้นต่ำจริงๆอยู่ที่ 1,150 บาทครับกรณีที่ท่านรักษายอดที่200 PV ใครก็ตามที่อยู่ใต้ร่างองค์กรของท่านเขาจะรักษายอดเท่าไหร่ก็ตามท่านได้คนละ20 บาทเลยคำว่าใต้ร่างองค์กรอาจจะอยู่ด้านซ้ายด้านเดียวหรืออาจจะอยู่ด้านขวาด้านเดียวหรืออาจจะอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยก็ดีครับ กรณีถัดไปนะครับกรณี600 PV แบบนี้การขยับขึ้นมา600 PV ถามว่าบริษัทบังคับไหมไม่ครับท่านจะรักษายอดที่200 PV คงเดิมก็ได้แต่กรณี600 PV ตรงนี้ถ้าท่านเข้าใจแผนการตลาดท่านจะต้องรักษา600แน่นอนเพราะว่าเดือนที่1ท่านอาจจะมีองค์กรอยู่ที่50คนแต่เดือนที่2ท่านอาจจะมีองค์กรเพิ่มขึ้นเป็น300คนก็ได้ใช่ไหมครับดังนั้นกรณีที่ท่านรักษายอดที่600 PV ซื้อสินค้าราคาต่ำที่สุดอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาท กรณีที่ท่านรักษา600คนข้างล่างรักษา200ท่านได้40คนข้างล่างรักษา600กับ 1,000 ท่านได้คนละ60 บาทมันคือการขยายรายได้ของท่านนั่นเองครับบางครั้งท่านรักษา 3,000 ท่านอาจจะได้เงินรายได้กลับมา10,000 กว่าบาทก็ได้นะครับ และสุดท้ายก็คือ 1,000 PV อันนี้คือสูงสุดเลยนะครับราคาสินค้ารวมกันก็ประมาณเกือบ 5,000 กว่าบาทแต่ว่าเอาคะแนนเป็นหลักกรณีที่เรารักษายอดที่ 1,000 PV คนข้างล่างรักษา 200 PV เราได้ 40 คนข้างล่างรักษา 600 กับ 1,000 เราได้คนละ 100 บาทเลยดังนั้นแปลว่ารายได้ข้อนี้จ่ายเยอะและสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าบางครั้งมันเกี่ยวกับการได้โอกาสก่อนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ท่านอาจจะเข้ามาตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน ปี 2564 ผ่านไป 1 ปีปุ๊บท่านอาจจะมีองค์กรใต้ล่างสัก10,000 คนเงี้ยถ้า10,000 คนนี้อาจจะอยู่ข้างซ้ายข้างเดียวก็ได้นะครับเรียกว่าแข็งข้างเดียวเลยท่านอาจจะเอา 10,000 มาคูณ 100 ท่านอาจจะมีรายได้1 ล้านบาทก็ได้ครับนี่คือรายได้ข้อที่ 3 รายได้รายเดือนคำนวณเป็นรายเดือนแล้วก็โอนให้เข้าบัญชีของท่านทุกวันศุกร์ที่ 2 ของเดือนถัดไปนะครับไปดูรายได้ข้อที่ 3 กันรายได้ข้อที่ 3 เรียกว่าโบนัส on sale ซื้อซ้ำ 5% เมื่อกี้เวลาเราซื้อสินค้าซ้ำแล้วเนี่ยเรายังมีรายได้ใต้ล่างของใต้ล่างองค์กร 20 บาท 40 บาท 60 บาท 100 บาทอยู่นะครับทีนี้บริษัทได้ขายสินค้าซ้ำแล้วยังไม่พอยังเอากำไรหรือยอดขายทั้งหมดมาคูณอีก 5% ครับนำมาแบ่งเป็น 2 รอบรอบละ 2.5% มีกติกาว่าใครก็ตามที่ซื้อสินค้าซ้ำระหว่างวันที่1ถึง15ไปลุ้นโชควันที่16ใครก็ตามที่ซื้อสินค้าวันที่16ถึง31ไปลุ้นโชควันที่1นั่นเองนั่นก็คือวันหวยออกนั่นเองครับกรณีที่เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ไปตรงกับเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1เข้า ท่านเป็นผู้โชคดีครับดังนั้นกรณีคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสมมติวันนี้ท่านสมัครวันที่17เมษายนท่านจะได้ลุ้นฟรีแค่งวดเดียวคืองวดวันที่1พฤษภานะครับแต่ถ้าเกิดอยากลุ้นงวดต่อไปก็ต้องซื้อซ้ำแต่จริงๆท่านเองก็ยังไม่ถึงสิทธิ์ในการซื้อซ้ำแต่จะซื้อก็ได้ถ้าเกิดอยากจะลุ้นโชคดังนั้นแปลว่ามันได้หลายอย่างด้วยกันได้ทั้งลุ้นโชคได้ทั้งสินค้าได้ทั้งรายได้ของคนใต้ร่างองค์กรเห็นไหมได้เยอะมากเลยนะครับกรณีที่เราซื้อแล้วเราเป็นผู้ที่โชคดีถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1กรณี 5% นั้นมันอาจจะมากกว่าก็รับที่มากกว่าไปแต่ถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่าก็บริษัทก็ตั้งโปรโมชั่นแต่ละเดือนให้นะครับเดือนเมษายนก็ตั้งโปรโมชั่นว่าถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ถูกแล้วเนี่ยถ้าถูกคนเดียวก็รับ 50,000 ไปเลยแต่ถ้าถูก2คนก็หารกันนะครับแล้วยังมีรางวัล3ตัวหน้ารางวัลที่1 3ตัวท้ายรางวัลข้างเคียงวันที่1อีกนะครับซึ่งอันนี้ก็รับไปเลยตามนั้นแต่ว่าตามกฎกติกาก็ต้องซื้อสินค้าตามช่วงเวลาที่กำหนดนะครับทีนี้ใครก็ตามที่ลงไซส์ L Premium มาหรือไซส์ LP นะครับก็จะได้สิทธิพิเศษบางอย่างที่มากกว่าไซส์ธรรมดากรณีที่ท่านเป็น LP แล้วถูกเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1เข้าท่านจะได้เพิ่มอีก 25,000 ถ้าเกิดท่านถูกคนเดียวจริงๆเลยทั้งบริษัทเนี่ยท่านจะได้ทั้ง 75,000 ไปเลยนะครับแล้วก็จะมีรางวัล3ตัวหน้ารางวัลที่1 3ตัวท้ายข้างเคียงรางวัลที่1อีก2รางวัลอันนี้ก็ได้เพิ่มไปเลยนะครับ ก็จะมีประกาศตามนี้เลย ถ้าเกิดใครถูกนะ บริษัทเองก็จะประกาศตามนี้เลยว่าใครบ้างได้รับ ใครบ้างเป็นผู้โชคดีนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องราวของตำแหน่งบริษัทอินดีมกรุ๊ปบ้างครับ บริษัทเรามีตำแหน่งด้วยกันเยอะเลยนะครับ อย่างที่ท่านเห็นเลยก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ตำแหน่ง Star VIP Manager ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมจะขอคุยเรื่องแต่ตำแหน่ง VIP ไปก่อนแล้วกันนะครับ ตำแหน่ง VIP ที่เขียนว่า 30,000 บาทเนี่ยก็คือรายได้นั่นเองครับ รายได้ตรงนี้นำรายได้ cycle และรายได้ค่าแนะนำเอาง่ายๆเลย ก็รายได้รายวันนั่นแหละนำมาคิดเป็น 100% ครับ ส่วนรายได้ที่คนใต้ล่างซื้อซ้ำเนี่ยที่เราได้ 20 บาท 40 บาท 60 บาท 100 บาท อันนี้เอามาคิดแค่ 30% นะครับดังนั้นแปลว่า 2 รายได้รวมกันถ้าเกิดครบ 30,000 เมื่อไหร่ ท่านจะขึ้นตำแหน่ง VIP ครับ และเราก็ไม่กำหนดระยะเวลาด้วยว่าท่านจะขึ้นเมื่อไหร่นะ อาจจะ 1 วัน 1 สัปดาห์ 1 ปีแล้วแต่เลยครับ ครบ 30,000 บาทเมื่อไหร่ก็ขึ้นตำแหน่ง VIP ทันทีนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ ครบ 100,000 บาทเมื่อไหร่ขึ้นตำแหน่ง Manager 300,000 บาทตำแหน่ง Director ไม่กำหนดเวลานะครับ แล้วการขึ้นตำแหน่งทุกครั้งก็ได้รับการเชิดชูเกียรติจากบริษัท รับประดับเข็มเชิดชูเกียรติทางเพจบริษัท และขึ้นแล้วก็ไม่ตกด้วยนะครับ สะสมไปเรื่อยๆครับ จนขึ้นตามตำแหน่งทั้งหมดเลย ถ้ากรณีที่ท่านขึ้นตำแหน่งมนุษย์เงินล้านนะครับ ท่านยังสามารถสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งเรียกว่าเงินประจำตำแหน่ง แต่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมว่ากรณีขึ้นตำแหน่งมนุษย์เงินล้านแล้วเนี่ยจะต้องสร้างซ้าย1คนจากการแนะนำตรงให้เป็นตำแหน่ง Manager ขวา1คนให้เป็นตำแหน่ง Manager ครับ ก็จะได้รับเงินประจำตำแหน่งด้วยครับ ปัจจุบันนี้ผมอยู่ตำแหน่ง 10 ล้านบาทนะครับ ก็คือตำแหน่ง Ambassador ของบริษัท อินดีมกรุ๊ป ซึ่งปัจจุบันนี้ผมมีรายได้ทั้งหมด 22 ล้านแล้วจากการทำบริษัทนี้มาทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้เราย้อนกลับมาถึงตำแหน่ง Star ตำแหน่ง Star เนี่ยที่เขียนว่า 8,000 นะครับ กรณีที่ท่านจะสร้างคุณสมบัติให้เป็นตำแหน่ง Star ได้ ท่านจะต้องลงไซส์ที่ L เป็นต้นไปนะครับ ก็จะมี L LP LPF ถามว่าลงไซส์อื่นแล้ว up ได้ไหมไม่ได้นะครับ ต้องลงเริ่มต้นที่ไซส์ L นะปัจจุบันเท่านั้น กรณีเมื่อลงไซส์ L เป็นต้นไป บริษัทกำหนด 31 วันต้องสร้างรายได้รายวันเท่ากับ 8,000 บาท นั่นแปลว่าต้องสร้างรายได้ cycle หรือค่าแนะนำให้ครบ 8,000 บาทภายใน 31 วัน ซึ่งจะมีเวลาถอยหลังอยู่ใต้ระบบงานของท่านเองครับ ก็คืออยู่ใต้ร่างผังองค์กรของท่านเอง ซึ่งระบบก็จะถอยหลังไปนะครับ ครบ 8,000 บาทเมื่อไหร่ขึ้นตำแหน่ง Star เลย กรณีเมื่อเราขึ้นตำแหน่ง Star แล้ว เราจะต้องรักษายอดทันที 200 PV ไม่ว่าท่านจะมาในเดือนนี้เดือนแรกก็ตามนะครับ เพื่อรับสิทธิพิเศษนะครับ ก็คือรับรายได้ All Sale Partnership Bonus 1% บริษัทจะนำยอดขายมาคุยอีก 1% ครับ แล้วนำตรงนี้แหละมาแบ่งให้กับคนที่เป็น Star เท่าๆกัน ตำแหน่ง Star ยังได้สิทธิพิเศษในการเรียนออนไลน์ต่างๆครับของคอร์สบริษัทนะครับ ตำแหน่ง Star ยังสามารถซื้อ กรณีซื้อบัตรเข้าแคมป์ถูกกว่าคนที่ไม่ได้เป็นนะครับสามารถทำคะแนนท่องเที่ยวกรณีเที่ยวต่างประเทศได้น้อยกว่าดังนั้นตำแหน่ง Star นี้เราสามารถเป็นด้วยกันหลายรหัสได้เพราะปัจจุบันสามารถเปิดได้ด้วยกันหลายรหัสได้นะครับดังนั้นก็คือตำแหน่ง Star และตำแหน่ง Star รายได้ยอดขาย 1% นี้จะโอนเข้าบัญชีให้ทุกๆ3เดือนหรือเรียกว่า1ไตรมาสโอน1ครั้งแต่ว่าทุกไตรมาสในแต่ละไตรมาสก็จะมี3เดือนใช่ไหมครับ3เดือนนี้ต้องรักษายอดทุกเดือนขั้นต่ำ200 PV ขึ้นไปนะครับก็จะได้รับเงินนี้เลยนะครับอันนี้คือตำแหน่ง Star นะครับ ทีนี้เงื่อนไขการสร้างการตลาดของบริษัทปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการสร้างงานระบบการสอนงานต่างๆเนี่ยก็จะมีรูปแบบของออฟไลน์ออฟไลน์ก็คือการพบเจอกันนะครับท่านอาจจะนัดเพื่อนท่านไปเจอที่บ้านเจอที่ร้านหรือไม่บริษัทเองก็มีรูปแบบการสอนที่สำนักงานใหญ่แล้วก็ที่โรงแรมต่างๆมีคอร์สอบรมทั้งออฟไลน์นะครับแล้วก็จะมีงานแคมป์ส่วนออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยก็ง่ายมากเลยนะครับไม่ว่าจะช่องทางการประชาสัมพันธ์ผ่านช่อง YouTube นะฮะ YouTube Channel แล้วก็กลุ่ม LINE นะครับกลุ่ม Facebook แล้วก็กลุ่มเว็บไซต์ต่างๆดังนั้นวันนี้เนี่ยทั้งการสร้างงานและก็การสอนงานทั้งหมดจะมีทั้งรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าทำง่ายมากเลยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของบริษัทอินดีมกรุ๊ปนะครับแบบเบื้องต้นจริงๆนะครับส่วนเงื่อนไขโปรโมชั่นอย่างอื่นท่านก็สามารถดูคลิปต่อไปได้อันนี้เป็นแค่คลิปแผนนะครับดังนั้นความสำเร็จของคุณและครอบครัวเป็นจริงได้อินดีมคือคำตอบครับผมโอสุมิตร มูลชัยไปก่อนถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ